บัดนี้ บรรลุอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 เมื่อถึงวาระเถลิงศก เราทั้งหลาย คงได้เห็นการแสดงน้ำใจไมตรีต่อกัน อย่างเป็นรูปธรรม เช่นการส่งบัตรอวยพร การขอขมาลาโทษ การกล่าวถ้อยคำอวยพรชัยให้พรแก่กัน การมอบของขวัญเป็นต้น ล้วนเป็นกิริยาวาจาอันดีงาม สมควรแก่การอนุโมทนายินดี เพราะเป็นวิถีปฏิบัติ ซึ่งส่องสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ผู้เจริญ ในอันที่จะผดุงสันติสุข ให้ดำรงอยู่ได้ ในวงสังคมที่ตนอยู่ ซึ่งย่อมเป็นปัจจัย เสริมสร้างสันติสุขในระดับประเทศชาติและในระดับโลก โดยอาศัยอานุภาพแห่งเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุน ตามธรรมดาของสังคม ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย ทางความคิด ความเชื่อ ตามทิฏฐิมานะของแต่ละปัจเจกบุคคล อาจเกิดความโกลาหล มีกระทบกระทั่งกันบ้าง จนถึงขั้น เบียดเบียน ประทุษร้ายกันเป็นปกติ ซึ่งล้วนเป็นสภาวะที่ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครปรารถนา แต่ก็น่าแปลกที่คนเรา แม้รู้ทั้งรู้ว่าการคิดการพูดและการกระทำดี จักนำมาซึ่งผลดีทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น กลับยังไม่สมัครใจ เร่งขนขวายในอันที่จะกระทำความดี ให้งดความไพบูลย์ยิ่งขึ้นโดยอาจเริ่มต้นด้วยการรักตัวตนของตนเองให้น้อยลง ให้รักความชอบธรรมให้มากขึ้น ถ้ายิ่งพิเคราะห์ดูก็จะเห็นได้ชัดว่าการปฏิบัติตามศีลธรรมอันดีงามตามหลักศาสนา และตามหลักกฎหมาย ทางราชการอาณาจักรนั้น ย่อมเป็นเหตุที่ให้คนดี รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจ โดยประการต่างๆ เหตุฉะนี้ คนที่รักใคร่ในธรรมะ จึงมักเป็นผู้ร่มเย็นเอง และนำความเจริญมาสู่ผู้อื่นอยู่เป็นนิจ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่าน ร่วมกันบำเพ็ญ เป็นปัจจัยนำพาสันติสุขมาสู่ประเทศชาติ และประชาชน ดลความโสมนัส พระราชหฤทัย ให้บังเกิดมี ในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อจะได้ทรงเพียบเพ็ญด้วยพระบารมี ทวีคูณพระราชธรรมจริยา คุ้มครองอาณาราษฎรตลอดกาล และขอปวงประชาชาติไทย จงพิโยสโมสร ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ประสบความสวัสดีเกษมสาร ตลอดพุทธศักราช 2566 นี้ โดยทั่วหน้ากัน เทอญ